Macbook Pro ปี สองพันสิบเจ็ด อาการแบตเตอรี่ขึ้น Service ถอดดับนะครับ เรามาดูกัน สวัสดีครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น Macbook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบเจ็ด ตัว Non Touch Bar นะครับ อาการของเขาก็คือถอดสายชาร์จแล้วก็ดับ ปรากฏว่าเช็คตรงแบตเตอรี่ขึ้น Service นะครับ น่าจะเกิดจากการชาร์จแช่นะครับผม มิลลิแอมแบตเตอรี่เขายังเต็มอยู่นะครับผม สี่พันแปดร้อย มิลลิแอม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือขั้วตรวจสอบแบตนะครับ ถ้าขั้วตรวจสอบแบตเสียหรือขาดก็จะทำให้เครื่องชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด อ่า อันนี้เป็นแพร ควบคุมชุด trackpad กับคีย์บอร์ดนะครับ เคลียร์กาวเดิมออกให้หมดนะครับ เพื่อให้กาวใหม่ติดลงแน่น โอเค เรียบร้อย ไปก็เอาแบตใหม่ มาวางนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เซลล์ของแบตก็จะมีทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับ อ่าแล้วก็ เรียบร้อย รีเซ็ต emmc สักหนึ่งครั้งนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้า User เช็คมิลลิแอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็คว่าแบตเตอรี่โอเคไหมนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแบตแล้วนะครับ เราก็มาดูค่าของแบตเตอรี่กันนะครับอ่ามิลลิแอมก็จะอยู่ที่ สี่พัน ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ในการแจ้งเตือน service ก็จะหายไปถอดไม่ดับแล้วนะครับผม เสียบชาร์จได้ปกติ สำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ MacBook Pro Non Touch Bar นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone ไอแพด อ่าหรือ MacBook นะครับ หรืออาการถอดแล้วดับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับอ่าสุดท้ายก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านก็จะมีอยู่ สอง สาขานะครับ สาขาแรกก็คือรามคำแหง สาขาที่สองก็คือเซียร์รังสิตวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ